Hello, my fellow members of LGBTQIAN+ community and the allies. Happy Pride and of course, welcome to the one and the only English Focus podcast from The Momentum, English off the Wall. Pride Month ปีนี้นะคะ ประเทศไทยกำลังเข้าใกล้ความฝันเรื่องการผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมขึ้นทุกที มาส่งท้ายเดือนแห่งการเฉลิมฉลองไปด้วยกัน ด้วยการดูซีรีส์ที่ represent ความหลากหลาย ได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงไม่กี่ปีมานี้กันค่ะ แต่แน่นอนว่าถ้าเราใช้โอกาสนี้ในการดูซีรีส์ดูความบันเทิงอย่างเดียวเนี่ยก็น่าเสียดายนะคะ ก็มาปูพื้นฐานในการเป็น พันธมิตรหรือว่าเป็น ally ของเพศหลากหลายที่รอบรู้ไปด้วยกันด้วยตัวละครจากซีรีส์ดีกว่า LGBTQIAN+ ตัวอักษรย่อหรือว่า acronym อันนี้นะคะ ผ่านการเปลี่ยนแปลงมานับครั้งไม่ถ้วนค่ะ ตอนเด็กๆเนี่ยเรารู้จักแค่ LGBT ตัวอักษร 4 ตัวที่ไม่ได้มี plus ไม่ได้มี Q อะไรนะคะ ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นอีก มันเคยเป็น GLBT มาก่อน ขึ้นต้นด้วย G ตามด้วย lesbian ทีหลัง แต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์เอดส์ระบาดในช่วงยุค 90 เนี่ย มันก็มีการสลับตำแหน่งเพื่อให้เกียรติเลสเบี้ยนที่มีบทบาทอย่างมากในการช่วยดูแลประคับประคองสุขภาพของชาวชายรักชายที่ติดเชื้อ HIV ในช่วงยุค 90 ช่วงนั้นค่ะ ก็เลยกลายมาเป็น LGBT แล้วหลังจากนั้นพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆ แล้วก็ มี Q เข้ามา มี IAN มี plus เข้ามาอย่างทุกวันนี้นะคะ หลายคนเห็นตัวอักษรที่มันยาวขึ้นก็จะรู้สึกว่า กลัวนิดหน่อยว่าเราอาจจะจำความหมายทุกอย่างได้ไม่หมด แล้วก็ไม่รู้ว่ามันหมายถึงใครบ้างสำหรับคนที่ไม่แน่ใจนะคะว่าตัวอักษรแต่ละตัวเนี่ยมันมีความหมายครอบคลุมถึงใครบ้าง English off the Wall EP นี้มีคำตอบค่ะ เริ่มจาก L นะคะ ทุกคนก็น่าจะพอรู้อยู่แล้วว่ามันย่อมาจาก lesbian lesbian หมายถึงผู้หญิงที่รักชอบกับผู้หญิงด้วยกันนะคะคำนี้เป็นได้ทั้ง adjective แล้วก็ noun ค่ะ เช่นเราสามารถพูดได้ว่า That woman is a lesbian มี a ข้างหน้าหมายความว่า lesbian เนี่ยเป็น noun ก็ผู้หญิงคนนี้นะคะเป็น lesbian หรือเราสามารถใช้ lesbian เนี่ยเป็นรูป adjective ได้เช่นกัน เช่น she is a lesbian woman ก็คือ lesbian เนี่ยขยายคำว่า woman ค่ะ นอกจากนี้รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอีกคำหนึ่งที่เราใช้เรียกผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงด้วยกันได้ด้วยเนี่ยก็คือคำว่าเกย์คือเป็นภาษาที่ลำลองขึ้นมาหน่อยคำว่าเกย์นะคะในภาษาไทยมันอาจจะหมายถึงแค่ชายรักชายอย่างเดียว แต่ว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยที่ไม่ใช่เป็นภาษาทางการนะก็มันแปลว่า homosexual หมายถึง รักร่วมเพศถูกไหมคะ แล้วไอ้รักร่วมเพศเนี่ยก็หมายถึงได้ทั้งชายและหญิงเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดขึ้นมาว่า she is a gay woman กับ she is a lesbian woman เนี่ยความหมายเหมือนกันเลยค่ะสำหรับซีรีส์ที่เราคิดว่า represent อัตลักษณ์ lesbian ได้ดีที่สุดนะคะ เราคิดว่าเป็นซีรีส์คลาสสิกที่มีชื่อว่า Orange is the New Black ค่ะ เป็นซีรีส์ที่ไม่ใหม่แล้วนะคะ ผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วจากตอนที่มันออกฉาย ก็เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ตอนนี้กำลังจะแต่งงาน แต่ว่าบังเอิญความผิดที่เคยทำไว้ในอดีตเกี่ยวกับการขนส่งยาเสพติดอ่ะมันแดงขึ้นมาเขาก็เลยต้องมอบตัวกับตำรวจ แล้วก็เข้าไปอยู่ในคุกนะคะ ซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นคุกที่แยกเพศถูกไหมก็จะมีแต่ผู้หญิงอยู่ในคุก เขาก็ได้ไปเจอกับแฟนเก่าที่เป็นผู้หญิงเนี่ยแหละ แล้วก็ขนส่งยาอันนี้แหละด้วยกัน แล้วก็ได้เจอตัวละครใหม่ๆ มากมายในชีวิตที่เข้ามา ความดีงามของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เราคิดว่ามันเป็นซีรีส์ที่paint ภาพของผู้หญิงที่เป็นเลสเบี้ยนที่หลากหลายอะในภาษาไทยเนี่ยเรายังมีคำว่าทอมมีคำว่าดี้ใช่ไหมคะที่ พูดถึงเลสเบี้ยนที่แบบมีรูปลักษณ์แตกต่างกัน ในภาษาอังกฤษก็มีแบบนี้เหมือนกันนะคะ เช่นในซีรีส์ก็จะมีเป็น butch lesbian ที่แบบแต่งตัว boy ๆตัดผมสั้น มี femme ที่ออกสาว แล้วก็มีกระทั่งเลสเบี้ยนที่เป็นหญิงข้ามเพศด้วยค่ะ ต่อมาคือ G หรือว่าเกย์นั่นเองหมายถึงอย่างที่เราเข้าใจนั่นแหละก็คือชายรักชายใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราบอกกันไปว่าเกย์ที่เป็นภาษาลำลองหน่อยเนี่ยหมายถึงได้ทั้งหญิงรักหญิงแล้วก็ชายรักชาย แต่ว่าถ้าเป็นความหมายเป็นทางการของคำว่าเกย์เนี่ยโดยมากแล้วมักจะหมายถึงผู้ชายที่รักผู้ชายนะคะคำว่าเกย์เนี่ยเป็น adjective อย่างเดียวไม่ได้เป็น noun นะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เป็น noun เหมือน lesbian ไม่ได้ เช่นเราสามารถพูดว่า she is a lesbian ได้ แต่ว่าไม่สามารถพูดว่า he is a gay ได้จำเป็นที่จะต้องตัด a ออกไป แล้วก็เหลือแค่ he is gay เพราะมันเป็น adjective ใช่ไหมหรือไม่ก็ he is a gay man สำหรับซีรีส์ที่เป็นเรื่องเล่าของชาวเกย์ที่เราอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักก็คือ Heartstopper ค่ะ เป็นซีรีส์ที่สร้างขึ้นมาจาก comic เรื่องหนึ่ง ซึ่งดังมาก ๆ นะคะ เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วของ Alice Oseman แล้วก็เป็นแนว High School แบบรักรักใคร่ๆที่แบบใส ๆ อะไรอย่างเงี้ยดีต่อใจ ซึ่งเราคิดว่ามันเป็นเทรนด์ที่ดีที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับซีรีส์ที่เป็นเกี่ยวกับเกย์อะค่ะ เพราะว่า เทรนด์ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็คือมันมักจะจบด้วยจุดจบที่ไม่สวยงามนักอะไรอย่างเงี้ยเป็นรักต้องห้ามใช่ไหมแต่ในยุคเร็วๆนี้เนี่ยเราเห็นซีรีส์เกย์ที่จบ happy มากขึ้น ซึ่งมันก็ ทำให้คนดูเนี่ย รู้สึกว่าโอเค การที่เราแบบเป็นส่วนหนึ่งของ LGBTQ community ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องใช้ชีวิตอย่างเศร้าๆเสมอไป ซีซั่นแรกของเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับตัวละครชื่อชาลี ชาลีเนี่ยมีชีวิตที่ค่อนข้าง relatable กับหลายๆคนนะ เราคิดว่าเพราะว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะได้ come out กับ เพื่อนๆในโรงเรียนเลย แต่ว่ามีคนไปรู้ว่าเขาเป็นเกย์ก่อนที่เขาจะมีโอกาสได้พูดอะไร ซึ่งเราคิดว่ามันเป็นชีวิตที่หลายๆ คนน่าจะเคยมีเพื่อน หรือแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยก็น่าจะเคยมีชีวิตที่แบบ เราไม่มีโอกาสได้อธิบายตัวเอง แต่ว่าคนอื่นเนี่ยรู้แล้วก็คาดเดาเพศสภาพของเราไปก่อนอยู่แล้ว Bisexual นะคะคำนี้จะเป็นคำที่คนไทยก็คุ้นหูอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะมีความเข้าใจว่าแปลว่าเป็นคนที่ชอบได้สองเพศคือผู้ชายและผู้หญิงใช่ไหมคะ เนื่องจาก prefix bi เนี่ย bi แปลว่า 2 พอมาอยู่กับ sexual bisexual คือคนที่ชอบได้ 2 เพศ อันนี้เป็นความหมายดั้งเดิมที่ กำหนดขึ้นตั้งแต่ในยุคสมัยที่โลกเราเนี่ยยังรู้สึกว่า โลกใบนี้มีเพศอยู่แค่ 2 เพศคือผู้หญิงกับผู้ชายค่ะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยคำว่า bisexual เนี่ยความหมายขยับขยายไปจากเดิมมากแล้วนะคะ เพราะว่าเนื่องจาก ยุคนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าโลกเราก็ไม่ได้มีแค่ชายมีแค่หญิงสองขั้วแบบนี้ เพราะฉะนั้นคำว่า bisexual ก็จะหมายถึงคนที่สามารถชอบได้หลายเพศค่ะ แต่พอพูดแบบนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยขึ้นมาว่า มันมีอีกคำหนึ่งคือคำว่า pansexual ที่แปลว่าคนที่ชอบได้หลายเพศเหมือนกันถูกไหมคะ แต่ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย bi ชอบได้หลายเพศเหมือนกันแล้ว pan กับ bi จะต่างกันยังไง คือจริงๆแล้วเนี่ยสองคำนี้มันขึ้นอยู่กับความสบายใจของผู้ที่จะนิยามตัวเองด้วย 1. แต่ถ้าให้อธิบายโดยความหมายของมันแล้วเนี่ย pansexual เนี่ยมีนิยามโดยพื้นฐานเลยก็คือ attraction toward others regardless of their sex or gender identity ค่ะคำสำคัญในนิยามที่พูดถึงไปเมื่อกี้นะคะ คือคำว่า regardless หรือว่าไม่คำนึงถึง ถูกไหมคะ แปลว่าเพศของคนที่ pansexual person ชอบเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้มีผลต่อการดึงดูด หรือว่าความรู้สึกรักชอบต่อผู้อื่น ในขณะที่สำหรับ bisexual เนี่ย เพศก็ยังคงเป็นตัวแปรสำคัญในการที่เขาจะรักชอบใครสักคนอยู่ ต่างจาก pan ที่ไม่ได้มีเงื่อนไขต่อเรื่องนี้ค่ะ ซีรีส์ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนไปดูนะคะ เพื่อที่จะเข้าใจอัตลักษณ์ของ bisexual มากขึ้น ก็คือเรื่องเดิมที่พูดถึงไปแล้วเมื่อกี้นี้ก็คือ Heartstopper แต่ว่ามันมีตัวละครอีกตัวนะคะ ซึ่งก็คือ Nick ซึ่ง Nick เนี่ยก็เป็นตัวละครสำคัญเช่นกันค่ะ เขามีความเข้าใจในช่วงแรกเริ่มของซีรีส์ว่าตัวเองเป็นผู้ชายที่ชอบผู้หญิงมาโดยตลอด แต่ว่าเมื่อเรื่องดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็ได้ค้นพบว่าตัวเองอาจจะไม่ได้ชอบแค่ผู้หญิงอย่างเดียวค่ะ อคติที่ชาวไบเซ็กชวลมักจะเจออยู่เสมอนะคะ ก็คือเมื่อไรก็ตามที่เราบอกกับคนใกล้ตัวบอกกับสังคมว่าเราไม่ได้ชอบแค่คนต่างเพศเท่านั้น แต่เราชอบคนเพศเดียวกันด้วยเนี่ย คนก็มักจะเหมารวมว่าเราอาจจะเป็นเกย์หรือเป็นเลสเบี้ยนอย่างนิกเนี่ยพอเขาเริ่มชอบผู้ชายเนี่ยเขาก็จะมีคนหลงลืมไปแล้วก็ลบเลือนอัตลักษณ์ว่าจริงๆแล้วเขาอ่ะก็ชอบได้หลายเพศ ถ้าอยากติดตามเรื่องราวการค้นพบตัวเองแล้วก็การ come out แล้วก็รับมือกับคนรอบข้างนะคะ ของนิกก็สามารถติดตามได้ในซีรีส์ Heartstopper ค่ะ มาต่อกันที่ T หรือว่า transgender กันบ้างนะคะ transgender คือคนข้ามเพศค่ะ มีความหมายว่าเป็นคนที่มีเพศสภาพในปัจจุบันตอนนี้ กับเพศที่ถูกกำหนดตอนที่เกิดมาเนี่ยไม่ตรงกัน อธิบายง่ายๆก็คือคนที่ผ่านกระบวนการข้ามเพศจากเพศหนึ่งไปสู่อีกเพศหนึ่ง แล้วก็การข้ามเพศที่ว่าเนี่ยเป็นกระบวนการที่ไม่จำเป็นต้องเป็นกระบวนการทางกายภาพเสมอไป ไม่จำเป็นต้องผ่าตัด ไม่จำเป็นต้องเทคฮอร์โมนนะคะ มันมีกระบวนการข้ามเพศที่เรียกว่ากระบวนการข้ามเพศทางสังคมค่ะ เช่นการเปลี่ยนชื่อ การเปลี่ยนคำเรียก หรือว่าเปลี่ยนวิธีการแต่งตัวแล้วก็การแสดงออกของตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่ไม่ได้ผ่านการผ่าตัดนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนข้ามเพศด้วยเช่นกันค่ะ ซีรีส์ทรงคุณค่านะคะที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับ transgender แล้วก็ gay community นะคะ คือเรื่อง Pose ค่ะ เป็นซีรีส์ที่เราอยากแนะนำที่สุดเลยสำหรับคนที่อยากจะเข้าใจประวัติศาสตร์การต่อสู้ของคนใน community นี้ ให้ถึงแก่นแท้นะคะ เป็นเรื่องราวของ กลุ่มผู้มีความหลากหลายในยุค 90 ค่ะ ที่เขามารวมตัวกันที่นิวยอร์กแล้วก็ต้องเผชิญหน้ากับอคติของสังคม แล้วก็การแบ่งแยกและการกีดกันมากมายนะคะ แล้วก็รวมถึงจุดสำคัญของซีรีส์นี้ที่เป็นจุดเปลี่ยนก็คือวิกฤตการระบาดของเอดส์ที่มาถึง แล้วก็ทำให้กลุ่มชายรักชายแล้วก็หญิงข้ามเพศเนี่ยถูกตีตราว่าเป็นต้นเหตุของโรคนี้ค่ะ ตัวละครดำเนินเรื่องหลักของซีรีส์เรื่องนี้คือบลังคาซึ่งยุคนั้นเนี่ยที่คนยังไม่ได้ยอมรับแล้วก็ยังไม่ได้มี awareness ถึงความหลากหลายทางเพศเนี่ยเด็กวัยรุ่นที่ถูกผู้ปกครอง พ่อแม่ค้นพบว่าเป็น LGBTQ เนี่ยมักจะถูกไล่ออกจากบ้าน แล้ว อันนี้ก็เป็นที่มาที่ทำให้เด็กเหล่านี้มารวมตัวกันที่นิวยอร์กแล้วก็มาค้นพบ found family ของตัวเอง found family ก็คือครอบครัวที่เราอาจจะไม่ได้มีความเชื่อมโยงกันในทางสายเลือด แต่ว่าเราได้ค้นพบเจอกันแล้วก็อยู่ด้วยกันประมาณนี้ นอกจากประวัติศาสตร์การต่อสู้แล้วนะคะ เราก็จะได้ชมจุดกำเนิดของวัฒนธรรมที่เรียกว่า ballroom นะ เป็นวัฒนธรรมที่รุ่มรวยของชาวเกย์ community ที่ยังคงดำเนินอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็มันได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับรายการแล้วก็โชว์มากมายใน pop culture อย่าง drag show รายการชื่อดังอย่าง RuPaul's Drag Race ด้วยนะคะ Q แบ่งออกได้เป็น 2 อย่างค่ะ คือ queer และ questioning questioning เนี่ยก็ความหมายตรงตัวเลยก็คือเป็นคนที่ยังคงตามหาอัตลักษณ์ทางเพศของตัวเองอยู่ แล้วก็ยังคงไม่แน่ใจว่าตัวเองมีเพศสภาพ ตรงกับนิยามใดกันแน่ ส่วนคำว่า queer คำนี้ก็เป็นคำเจ้าปัญหาเหมือนกัน เพราะว่ามีคนเยอะมากที่ไม่ได้เข้าใจความหมาย แล้วก็มีคำถามต่อคำนี้มากว่ามันหมายความว่าอะไรกันแน่ ซึ่งก็ไม่แปลก เพราะว่าเป็นคำที่มีความหมายหลากหลาย เปลี่ยนไปตามบริบทที่ใช้คำนี้ค่ะ เรามาดูไปด้วยกันทีละความหมายดีกว่าค่ะ แรกเริ่มคำว่า queer เคยเป็นคำที่มีความหมาย negative มาก่อน เอาไว้ใช้เรียกพวกที่นอกรีต แปลกแยก นอกคอก หรือว่าประหลาดในด้านของเพศ ดังนั้นแล้วเนี่ย จริงๆ ไม่ว่าเราจะใช้คำนี้เรียก lesbian gay bi trans หรืออื่นๆเนี่ย ก็เรียกได้ว่าเป็นพวก queer ได้หมด ปัจจุบันนะคะ ความหมายก็ถูก reclaim มาแล้วค่ะ ตามพจนานุกรมก็คือ a person whose gender identity or sexuality does not fit society's traditional ideas ก็คือคนที่มีเพศที่ไม่ฟิตกับแนวคิดเรื่องเพศตามค่านิยมเดิมนะคะ ซึ่งมันก็เป็นเชิงบวกมากขึ้น แล้วก็คนที่อยู่ใน community LGBTQ+ เนี่ยก็สามารถใช้คำนี้ได้เรียกตัวเองว่า queer อันนี้คือความหมายแรกค่ะ ความหมายถัดมานะคะ บางครั้ง queer เนี่ยในแง่ของอัตลักษณ์อ่ะก็ถูกใช้เป็นชื่อเรียกของคนที่ไม่อยากที่จะผูก label ของตัวเองไว้กับเพศใดเพศหนึ่ง แล้วก็ไม่อยากจะติดกับนิยามนั้นๆ เพราะว่าเขาอาจจะมีความก้ำกึ่งในด้านใดด้านหนึ่ง แล้วเขาก็พอใจที่จะอยู่อย่างแบบก้ำกึ่ง แล้วก็ไม่ได้ฟิตกับ label ไหนเป็นพิเศษ ต่อมาตัว I นะคะ intersex มีคำแปลในภาษาไทยว่าเพศกำกวมค่ะ ก็เป็นคนที่เกิดมามีลักษณะทางกายภาพ แล้วก็ระบบสืบพันธุ์ที่ไม่สามารถระบุชัดเจนได้ว่าเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นผู้หญิงนะคะ บางครั้งเขาอาจจะมีอวัยวะเพศของคนทั้งสองเพศเลย แล้วก็บางครั้งก็อาจจะเป็นที่ปริมาณฮอร์โมนหรือว่าโครโมโซมเพศที่ต่างไปจากคนส่วนมากบนโลก ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ ก็บางครั้งไม่ได้ถูกตรวจพบได้ในทันทีที่เราเกิดมา บางครั้งมันเป็นสิ่งที่ตรวจพบเมื่อเราถึงวัยเจริญพันธุ์แล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นลักษณะพวกนี้มันบ่งบอกว่าที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์มีคนจำนวนมากที่อาจจะเกิดมาพร้อมกับภาวะ intersex แล้วไม่ได้ถูกตรวจพบ แล้วเขาก็ใช้ชีวิตเป็นไม่เป็นผู้หญิงก็เป็นผู้ชาย เพราะว่าตอนที่เกิดมาเนี่ยเขาถูกกำหนดให้เป็นเพศนั้นไปแล้ว หรือในหลายกรณีนะคะ แพทย์แล้วก็พ่อแม่เนี่ยอาจจะถือวิสาสะดัดแปลงอวัยวะเพศของเด็กที่กำกวม แล้วก็ระบบสืบพันธุ์เพื่อให้เด็กมีเพศชายหรือว่าเพศหญิงไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แต่การทำแบบนี้จริงๆแล้วมันมีผลร้ายทางสุขภาพอยู่ ก็คือบางคนอาจจะต้อง take ฮอร์โมนไปตลอดชีวิต แล้วก็บางคนอาจจะต้องฉีดฮอร์โมนด้วย ซึ่งปัจจุบันมันก็เลยมีการรณรงค์ว่าไม่ให้แพทย์หรือว่าพ่อแม่เนี่ยดัดแปลง ซีรีส์ที่พูดถึงตัวละคร intersex อย่างชัดเจนนะคะ เปิดเผยก็คือซีรีส์เรื่อง Faking It ที่ฉายเมื่อหลายปีที่แล้วนะคะไม่ใช่ซีรีส์ใหม่เลย แต่ว่าก็ได้รับคำชมอย่างล้นหลามนะว่าพูดถึงเรื่องเพศได้ค่อนข้างดี ตัวละครที่เป็น intersex ที่ ถูกพูดถึงก็คือลอเรนนะคะลอเรนเป็นน้องสาวของนางเอก ถูกปูมาให้เป็นเด็กผู้หญิงที่แบบสาวมากแบบจ้าจ๋าแล้วก็แบบมี personality แบบ mean girl อ่ะก็คือ เขาก็จะมีความสาวสุดๆ แล้วก็ จะต้องใช้ชีวิตปกปิดความเป็นจริงว่าตัวเองแบบเป็น intersex แล้วก็จะแบบมีฉากที่แบบกินยาอะไรไม่รู้แล้วทุกคนก็จะสงสัยมากว่าชีกินยาอะไร นอกจากจะพูดถึงประเด็นของ intersex แล้วเนี่ยก็มีการพูดถึงประเด็นของนางเอกด้วยที่ค้นพบว่าตัวเองเป็น queer อาจจะไม่ได้ชอบผู้ชายอย่างเดียว ต่อมา asexual ค่ะ ใครที่พอจะรู้ภาษาอังกฤษประมาณนึงก็จะรู้จัก prefix a ใช่ไหมคะ a เนี่ยตามด้วยคำศัพท์อะไรก็ตาม a จุดๆจะแปลว่าไม่จุดๆเช่น political แปลว่าเกี่ยวข้องกับการทางการเมืองใช่ไหม แล้ว apolitical เนี่ยก็เลยแปลว่าไม่สนใจการเมือง หรืออีกคำหนึ่ง typical แปลว่าธรรมดา ถ้า atypical เนี่ยก็คือแปลกไม่ธรรมดาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น asexual หมายถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับทางเพศใช่ไหม asexual ก็คือ คนที่ไม่ฝักใจในด้านเพศ หรือว่าไม่มีแรงดึงดูดทางเพศนั่นเองค่ะ นอกจาก asexual แล้วเนี่ยก็ยังมี aromantic ด้วย ซึ่งต่างกับ asexual ตรงที่ aromantic เนี่ยอาจจะมีความรู้สึกดึงดูดทางเพศได้ แต่ว่าเขาไม่มีความต้องการ แล้วก็ไม่มีความรู้สึกแบบรักใคร่ในเชิงชู้สาวกับผู้อื่น เรื่องราวของ asexual ที่เราชื่นชอบเป็นพิเศษ แล้วก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนไปดูคือแอนิเมชันเรื่อง BoJack Horseman นะคะ เป็นซีรีส์ที่ ถ้าเราติดตามไปถึงกลางๆเรื่องเนี่ยก็จะมีตัวละครตัวหนึ่งชื่อทอดเขาก็จะ come out ว่าตัวเองเนี่ยเป็น asexual แล้วก็เป็นฉาก come out ที่ อบอุ่นแล้วก็ relatable อะแล้วก็นอกจากนี้เขายังมีโอกาสได้ไปสานสัมพันธ์กับอีกตัวละครที่เป็น asexual เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่ามันก็ไม่ได้จบดีอะไม่ได้เข้ากันได้ สุดท้ายแล้วก็ต้องเลิกลากันไป ซึ่งมัน remind คนให้ ไม่ลืมว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือคนเป็น asexual เหมือนกันสองคนที่อยู่ในวงสังคมเดียวกันนะมันจะถูกจับคู่ว่าเอ้ยเข้ากันได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วนิสัยความเชื่อวิถีชีวิต แล้วก็ปัจจัยอย่างอื่นเนี่ยสำคัญกับการคบหาพอๆกับเพศวิถีค่ะ สุดท้ายนี้นะคะคือตัวอักษร N ที่เพิ่งจะถูกเพิ่มเข้าไปใน acronym ค่ะ N มาจาก non-binary เมื่อก่อนเนี่ยจะสะกดด้วยการ non แล้วก็มีขีด hyphen แล้วก็ binary แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะคะตัด hyphen ออกไปได้เลยเป็น non-binary ติดกัน ซึ่งเป็นคำที่ มี คนบ่นมากว่าเข้าใจได้ยากค่ะ ก็สร้างความสับสนให้คนจำนวนหนึ่งไม่น้อยเลย แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ ในการที่เราจะเข้าใจความหมายของคำนี้ได้เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าความหลากหลายทางเพศเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องของ sexual orientation หรือว่ารสนิยมทางเพศ ฉันชอบใคร ฉันรักใคร แค่เพียงเท่านั้นอย่างเดียว แต่มันยังมีเรื่องของ identity ด้วยค่ะ คือสำนึกทางเพศของคนคนหนึ่งว่า ฉันเป็นใคร ฉันมองตัวเองเป็นเพศไหน ซึ่งสำหรับคนที่รู้สึกว่าฉันเกิดมาเป็นเพศหนึ่งโดนกำหนดให้เป็นเพศนี้ แต่ตัวเองเป็นอีกเพศหนึ่งใช่ไหมคะ ตรงข้ามกันคือเพศชายเป็นหญิงหรือหญิงเป็นชายเนี่ยก็จะ นิยามตัวเองว่าเป็น transgender ได้ แต่มีคนจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ ที่รู้สึกว่าตัวตนของตัวเองเนี่ยมันถูกตัดขาดจากไอ้ระบบสองเพศ หรือว่า binary เนี้ย จะเป็นความเป็นชายหรือความเป็นหญิงก็ไม่ใช่ตัวตนที่ใช่เขาเลย คนเหล่านี้ก็เลยนิยามตัวเองว่าเป็น non binary นั่นเองค่ะ อธิบายแบบนี้เนี่ยเราอาจจะเข้าใจในทางทฤษฎีนะว่าอ๋อมันหมายความว่าอย่างนี้ แต่ว่าอาจจะไม่เข้าใจความรู้สึกเท่าไหร่ว่าการที่คนคนหนึ่งรู้สึกว่าไม่ยึดโยงกับชายหรือหญิงเลยเนี่ยมันรู้สึกยังไง ถ้าใครอยากเข้าใจก็อยากชวนให้ไปดูซีรีส์เรื่อง Sex Education ค่ะ มันจะมีตัวละครตัวหนึ่งชื่อว่า Cal ซึ่งนิยามตัวเองเป็น queer non-binary นะคะ ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่เราคิดว่าเหมาะมากที่จะดูทั้งวัยรุ่นทั้งผู้ใหญ่เนี่ยควรจะดูด้วยประการทั้งปวงเลย เพราะว่ามันไม่ได้เล่าแค่เพศศึกษาของชายหญิงอย่างเดียว แต่ว่าเล่าครอบคลุมไปถึงเพศหลากหลาย ทุกตัวอักษรบน acronym เลยค่ะ สุดท้ายก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมตัวอักษร plus ซึ่งย้ำเตือนให้เราระลึกอยู่เสมอว่าไอ้คำเรียกตัวย่อหรือว่าอะไรทั้งหมดที่อยู่ในไอ้ตัว acronym LGBTQIAN+ เนี่ยมันก็เป็นแค่ guideline แล้วก็เป็นเทอมหลวมๆที่มันอาจจะไม่ได้ฟิตกับทุกคน โลกนี้เนี่ยมันยังมีความหลากหลายอีกมากมายที่มันทับซ้อนกันอยู่ แล้วก็หรือกระทั่งว่าอาจจะยังไม่ถูกค้นพบ หรือว่าอาจจะยังไม่ถูกนิยามด้วยคำที่ตายตัวค่ะ ทีนี้เมื่อได้ยินอย่างนี้เนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกเครียดขึ้นมาว่างั้นในอนาคตเนี่ยเราก็จะต้องมาจำตัวอักษรเพิ่มกันอีกเหรอ แต่จริงๆแล้วนะคะในการที่คนคนหนึ่งจะเป็น ally หรือว่าเป็นพันธมิตรของเพศหลากหลายที่ดีเนี่ยเราไม่ได้จำเป็นต้องเข้าใจทุกอย่างทุกตัวอักษร ทุกความหมายทุกอัตลักษณ์บนโลกใบนี้ เพื่อที่จะเป็นคนดีก็ได้ สิ่งที่สำคัญคือเราจำเป็นต้องเคารพอัตลักษณ์นั้นค่ะ คือเราอาจจะไม่ได้รู้ เราอาจจะเข้าใจผิดหรือว่าเรียกเขาด้วยคำที่มันเพี้ยนไปจากที่เขา ต้องการ หรือว่าอาจจะเผลอเหมารวมว่าเขาเป็นในสิ่งที่เขาไม่ได้เป็นนะคะ สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้เสมอ แต่ตราบใดที่เราพร้อมที่จะเรียนรู้เมื่อเขาบอกเราว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาเป็นใคร แล้วพร้อมที่จะแก้ไขมันเนี่ย เราก็เป็นอะไรที่ดีได้ ต่อให้จำศัพท์ทั้งหมดที่เราพูดถึงกันมาใน EP นี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่เปิดใจเอาไว้ก็พอ แล้วก็แม้ว่า Pride Month จะจบลงแล้วนะคะ เราก็ยังคง celebrate ความหลากหลายทางเพศได้ทุกวันค่ะ ก็ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูซีรีส์แล้วก็ Happy Pride ค่ะ See you next time.
กลับมาพบกับช่วงท้ายรายการนะคะ ที่ English off the Wall จะมาพูดคุยกับคนที่เพิ่งผ่านประสบการณ์การไปเรียนภาษาอังกฤษเพื่อพัฒนาตนเองมานะคะ โดยทั้งสองคนนี้นะคะเป็นทีมงานของ The Momentum ที่ได้ไปเรียนภาษาอังกฤษ Class English for Business หรือว่าภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเชิงธุรกิจกับ WallStreetEnglish มาค่ะ ก็คำถามแรกนะคะ ประสบการณ์ตอนเรียนเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะทั้งสองคน
ประสบการณ์ตอนเรียนนะครับก็ในการเรียนนะฮะก็ทาง Wall Street ก็มีระบบเนาะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรียนเนี่ยเรียนได้ง่ายเข้าใจง่ายนะครับผมแล้วก็สนุกอยากจะ follow up ทุก lesson ที่เราเรียนไปเรื่อยๆเนาะรวมไปถึงการพูดคุยกับอาจารย์เนี่ยครับก็ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นคนกล้าคุยกับคนต่างชาติมากยิ่งขึ้นไม่เคอะเขินไม่กลัวกับการที่จะพูดภาษาอังกฤษกับคนต่างชาติครับผม
ของผมตอนเรียนก็คือรู้สึกว่าเราเป็นคนที่แบบกิจกรรมเยอะนะฮะพอตอนเย็นก็ไปทำปุ๊บแล้วก็แบบว่าเออทำเสร็จนิดๆหน่อยๆแล้วออกมาแล้วทำวันต่อวันมันก็สุดท้ายมันก็ไปจบ lesson ได้แล้วก็รู้สึกว่าระบบที่เขาออกแบบมามันทำให้ใช้ง่ายดีครับสมมติเรา leave ออกมาเขาก็ save progress ของเราไว้ให้ด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออ มาเรียนแล้วก็เรียนต่อได้ง่ายระบบพวก interactive อะไรพวกเนี้ยรู้สึกว่าค่อนข้างใช้ง่ายมากก็ ชอบครับ แล้วก็ ตอนไปเรียนแบบ onsite ผมก็ได้มีโอกาสไปลงคลาสที่เป็นคลาสเกี่ยวกับว่า social club ฮะก็คือได้ไปพบเจอกับผู้คนหลากหลายมากเลย
อืม
มีทั้งน้องนักเรียนที่ยังเรียนอยู่ แล้วก็ไปจนถึงผู้ประกอบการที่เขาอยากจะมาพัฒนาตัวเอง มันก็เหมือนได้เสริม connection เสริมการรู้จักกับผู้คนไปอีกระดับหนึ่งก็รู้สึกดีที่ได้ไป onsite ด้วยฮะ
อืมแล้วหลังจากเรียนแล้วรู้สึกว่าตัวเองมีพัฒนาการของภาษาหรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองไปยังไงบ้างคะ
แบ่งเป็น2เรื่องครับผมก็ในการทำงานเนาะเราใช้ทักษะในการอ่านและก็เขียนภาษาอังกฤษเนี่ยครับมากยิ่งขึ้นเนาะจากปกติที่เราก็อาจจะไม่ค่อยได้ search ข้อมูลจากต่างประเทศเท่าไหร่เพราะอาจจะมีกำแพงด้านภาษาอยู่แต่พอเราได้รู้จักคำศัพท์มากยิ่งขึ้นรู้จัก
อืม
ไวยากรณ์บริบทในการเขียนในการพูดของคนต่างชาติในภาษาอังกฤษนะครับก็เราก็สามารถนำมาใช้ในการทำงานได้มากยิ่งขึ้นครับผม ส่วนชีวิตประจำวันนะฮะด้วยความที่ผมก็มีกิจกรรมอื่นๆเนาะอย่างเช่นไปวิ่งไปปีนผาอะไรเงี้ยครับมันก็ได้มีโอกาสได้เจอกับเพื่อนชาวต่างชาติมากขึ้นเพราะงั้นนะครับทักษะในการพูดเนี่ยก็ที่เราได้มาจาก Wall Street เนี่ยเราสามารถนำไปปรับใช้กับการ ใช้ชีวิตร่วมกับคนต่างชาติได้มากยิ่งขึ้นครับผม
อืม
ส่วนตัวผมคิดว่าคือด้วยงานที่ทำเนี่ยมันจะเป็น เชิงของ Visual Journalist นะครับคือแบบว่าเรามีทั้งการ operate กล้องแล้วก็มีทั้งการ research เพื่อไปหาประเด็นทำเกี่ยวกับงานที่เราอยากเอามานำเสนอมาเล่าผ่านตัวงานของเรา ซึ่งการได้เรียนกับ WallStreetEnglish เนี่ยแล้วก็ ได้ไปพูดคุยเจอผู้คนเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่า เราโลกเรากว้างขึ้นแล้วก็เรามีความมั่นใจแล้วก็สามารถเสริม skill ในการทำงานได้คือเราเอาทักษะที่ได้ จากภาษาอังกฤษที่ได้จากการเรียนเนี่ยเอามาเพื่อไป research เป็น reference งานหรือว่าอะไรต่างๆต้องบอกว่า reference งานที่มันสากลนะครับมันทำให้เราเห็นแนวทางในการทำงานที่แบบ มันเจ๋งมากขึ้นมันลุ่มลึกมันมีความมี detail รายละเอียดมากขึ้นมันเห็นว่าเราควรจะไปในทิศทางไหนดีมันถึงจะได้แบบเหมือนยกระดับงานตัวเองไปขั้นอีกขั้นขั้นเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นจากตอนที่ยังไม่ได้เรียนมากเลยเป็นประโยชน์จริงๆฮะเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยมันช่วยขยายโลกเราให้ไกลออกไปอีก มหาศาลครับผม
นี่นะคะก็เป็นประสบการณ์ตรงของคนที่ไปเรียนมาด้วยตัวเองที่ WallStreetEnglish สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อไปเรียนได้นะคะ มีสาขาเยอะแยะมากมายนะคะ ทั่วประเทศเลย